Recording in progress.
ข้อถัดไปเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาวะอากาศนะครับ climate change ข่าวเมื่อเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็เป็นข่าวทั่วโลกนี่นะ ที่ว่ามันมีไฟป่าเกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ย ก็เลยทำให้ มีการสนใจที่มากขึ้นนะครับ Focus attention คือมีการเพ่งความสนใจอะไปที่การเพิ่มขึ้นของอุณหภูมินะครับ ซึ่งวัดได้ทั่วโลกนะครับ ในปีในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เป็นเดือนแรกที่อุณหภูมิเนี่ยถูกบันทึกเอาไว้ว่าสูงกว่าสูงขึ้น หนึ่งจุดห้า องศาครับ สูงกว่า หนึ่งจุดห้า องศานะ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในช่วงปี หนึ่งแปดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ เขาคงเอาช่วงปีนี้เป็นฐานนี่แหละเนาะ แล้วก็บอกว่าเมื่อกรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ย ก็เป็นเดือนแรกที่อุณหภูมิโลกเนี่ยมันสูงกว่าปีช่วงปีฐานเนี่ยถึง หนึ่งจุดห้า นะครับ ซึ่งมันสูงมากนะ คือนึกถึงภาพอากาศทั้งก้อนที่มันร้อนขึ้น หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสเนี่ยนะครับ เขาก็ทำนายไว้ว่าถ้าเป็น สอง องศามันก็จะวิกฤตหนักกว่านี้อีกมากๆนะครับ ทั้งในแง่ของโรคระบาด ทั้งในแง่ของภัยธรรมชาตินะครับ